สวัสดีครับกับ ผมนะครับจอร์จพรพระพิมพ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีชื่อช่องนะครับ คือ หลังจากที่เราออก อี พี แรกไปแล้วนะครับ การดูลักษณะไก่การเลือกไก่นะครับ อย่างที่ผมเอา ให้ดูนะครับ ที่เลือกอตัวนั้นไว้นะครับ บอกแล้วเราก็สายพันธุ์ที่ดีมันย่อมเตะดีนะครับ เตะแค่สามนาทีรู้เรื่องเลยนะครับว่า เบอร์ดีลำดีนะครับ ความแม่นสูงนะครับ แรงอ่ะไม่มีแน่นอนเพราะไก่มันเพิ่งจับมานะครับ อ่าเราก็ตัวนั้นก็คือแม่เป็นลูกสาวของซูเปอร์นะครับ บวกกับสอนนารายณ์นะครับ พ่อเป็นเจ้าแพรวพราวนะครับ เกรดก็มีแค่เกรดเน็บเฉยๆนะครับกับกำไรสักสองสามข้อข้างบน ไม่พิเศษอะไรมากนะครับ แต่ลักษณะอื่นเป็นลักษณะที่ดีนะครับ เป็นลักษณะที่ดี ลักษณะที่งอนลัดตาดีอะไรเงี้ยนะครับ ผมจะเอาน้ำยาอาบน้ำไก่นะครับ มา บอกอย่างที่บอกกับ เอฟ ซี ไปนะครับ แต่ว่าผมว่ามันข้ามขั้นไปหน่อยนะครับ อี พี สองนี่ผมขอเอาต่อเนื่องจาก อี พี แรกเลยนะครับ ก็คือจากที่เรารู้ลักษณะไก่เลือกเหล่ากอไก่นะครับ นะครับ เราก็จะมาดูที่ การเริ่มเลี้ยงครั้งแรกของผมนะของผมนะ ของซุ้มพรพระพิมพ์นะครับ ของจอร์จพรพระพิมพ์เนี่ยนะครับ ผมเลี้ยงยังไง ไก่ที่จะมาใหม่ผมต้องทำยังไงก่อนนะครับ อันดับหนึ่ง ไก่ที่ผมจับมาเนี่ยความพร้อมต้องมีขนอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่พร้อมนะครับ อายุอย่างน้อย สิบ เดือนขึ้นไป ฟังผมนะ ผมจะเล่นไก่ต่อเมื่อไก่มันสัก สิบ เดือนชนขวบนะครับ ไก่ที่ จะเอามาเลี้ยงต้องมีอายุ สิบ เดือนขึ้นไปเท่านั้นสำหรับผมนะครับ ถ้าอ่อนกว่านั้นนี่สามารถแตะดูเชิงได้แต่ไม่สามารถเลี้ยงได้ ปัญหาที่จะเกิดตามมาจากไก่พวกนี้ก็คือหน้าซีดขาว สมเจ็บนานนะครับ เชิงเสีย กลายเป็นออกไก่ นะครับ คือกระดูกมันยังไม่ได้ ก็เทียบก็ประมาณเด็กแบบเก้าขวบสิบขวบเอาตีมวยแบบ หนักๆเนี่ยไม่ได้นะครับ ตีแถวงานวัดตีอะไรได้นะครับ อ่าร่างกายไก่จะเสียเร็วนะครับ แต่ถ้าสักสิบเดือนขึ้นไปจนชมขวบเนี่ยโอเค อันเนี้ยคือกระดูกเริ่มได้ละ เด็กก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ผ่านข้อหนึ่งคือเรื่องอายุของมันนะครับ ข้อสองนะครับ เราจะนำไก่มา ทำเนื้อทำตัวก่อน ของผมนี่จะเริ่มจากการว่ายน้ำนะครับ การว่ายน้ำมันจะมีหลายคนหลายคำถามถามเข้ามาว่า เอาไก่ว่ายน้ำปีกไม่เสียเหรอปีกไม่หักเหรอสังเกตปีกผมได้ครับ ปีกไก่ผมทุกตัวไม่มีหักไม่มีเสีย หักเสีย ถามว่าอยู่ที่น้ำใช่ไหมก็ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ที่อุปกรณ์ในการว่ายส่วนหนึ่งนะผมจากประสบการณ์ผมนะ อ่าอุปกรณ์ในการว่ายส่วนมากท่านจะใช้ถังปูนซีเมนต์นะครับ ร้อยเมตรเอ่อร้อย เซนหรือหนึ่งเมตรหรือเมตรครึ่งร้อยห้าสิบเซน อ่าลักษณะของไก่ในการว่ายน้ำมันไม่รู้หรอกว่ามันว่ายน้ำนะครับมันไม่รู้หรอกว่ามันกำลังจะว่ายน้ำ สิ่งที่มันรู้คือมันกำลังจะจมน้ำเพราะฉะนั้นมันจะตะเกียกตะกายเข้าหาฝั่งโดยสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตนะครับมันก็ตะกายเข้าไปหาข้างฝั่งซึ่งเป็นบ่อปูน พอตะกายเข้าไปปุ๊บมันก็เอาปีกไปตบกับบ่อปูนลักษณะนั้นจะทำให้ปีกของเราแตกหัวปีกปลายปีกช้ำ เพราะมันแข็งนะครับ การที่จะเลือกภาชนะที่มา ว่ายน้ำไก่นะครับผมใช้เป็นถัง อ่าพลาสติกนะครับอย่างดีนะครับหนาที่เอ่อโกบอนที่อะไรเงี้ย อ่าที่ใช้วัสดุเนี่ยผมไปซื้อมานะ อ่าหนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับอ่าความกว้างก็จะประมาณ เมตรหนึ่งนะ ประมาณเมตรหนึ่งครับประมาณเมตรหนึ่งผมวัดดูน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับสูงก็อยู่ประมาณเอวนะครับก็โอเคแล้วนะครับเติมน้ำแค่เลยครึ่งมาหน่อยนะครับ ปล่อยต่อให้ไก่มันตบยังไงมันก็ ไม่แตกไม่เพราะมันลื่นครับอ่ามันลื่นแล้วมันไม่มีความแข็งเหมือนปูนนะครับ สองก็คือเรื่องแดดนะครับแดดไม่แรงแดดไม่มีอย่าเอาไก่ไปว่ายน้ำหนึ่งไก่อย่าป่วยเป็นหวัดนะครับเนื่องจากอยู่กับความชื้นนานๆสองปีก จะเสื่อมคุณภาพโดยการเป็นเชื้อรานะครับสะสมนะครับเพราะมันชื้นนะครับ แดดแรงๆถึงจะเอาไก่ว่ายน้ำได้นะครับอ่ะผ่านไปเรื่องไก่ว่ายน้ำนะครับ ผมจะว่ายน้ำนานไหม อ่าคำถามนะครับ ไม่ต้องนานครับ หนึ่งนาทีแค่นั้นพอ ว่ายเสร็จหนึ่งนาทีเอามือลูบขนให้มันเปียกนะครับ ที่มันเปียกแล้วเอาออกอากาศแดดได้เลยนะครับแค่นั้นคุณทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ปุ๊บ อ่าคุณก็เริ่มแบบมีโดดยางกระโดดยางนะครับกระโดดยางกระโดดยางควบคู่ไปด้วย การกระโดดยางควบคู่ไปด้วยนะครับใช้ยางขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ยางรถพ่วงนะครับ ยางรถสิบล้อนะครับซ้อนกันสอง สองเส้นเอาไก่โยนเข้าไปมันก็จะโดดขึ้นตึงตึงเพื่อฝึกกำลังขามันนะครับ อ่าการโยนเบาะนี่มันเป็นการฝืนไก่ผมไม่แนะนำไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดี ถือว่าไม่ดีเลยไม่ดีเลย อ่าไม่ดีเลยไม่ดีเลยเพราะว่ามันมันอะไรที่มันฝืนไก่อย่าไปทำนะครับเพราะว่า พวกนี้มันเป็นสัตว์มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ อย่าไปบังคับมันนะครับมันจะทำให้ข้อลด อ่า เกิดอาการอักเสบหลายๆจุดได้นะครับอ่าไก่ถ้าโดดยางเนี่ยยี่สิบทีไปอย่าไปโดดเยอะยี่สิบทีพอนะครับ โดดยางควบคู่ไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็คือสามอาทิตย์ สามอาทิตย์อาทิตย์ที่สี่ความสำคัญจะเกิดแล้วนะครับ อาทิตย์ที่สี่คุณเริ่มอาบน้ำเริ่มเช็ดขนนะครับ ไม่ต้องว่ายน้ำแล้วนะครับโดดยางเสร็จปุ๊บอาบน้ำเช็ดขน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  อ่าเริ่มเช็ดขนจะเริ่มเช็ดขนง่ายแล้วครับเนี่ยเช็ดขนไปไม่ต้องอาบน้ำแล้วไม่ต้องว่ายน้ำแล้วนะอาบน้ำกัดแดดอาบน้ำแดดไปอีกหนึ่งอาทิตย์ คราวนี้จะเริ่มปั้มครั้งแรก ยี่สิบนาทีเต็มไม่ต้องห่วงยังไงก็บินถึงยังไงก็บินได้ขอให้ไก่อายุเท่ากัน อ่าไก่อายุเท่ากัน น้ำหนักไม่หนีกัน ความแข็งกระดูกเท่ากัน คุณปั้มได้ยี่สิบนาทีเลยครับครั้งแรกคุณต้องเลือกไก่แบบนี้นะอย่าเอาไปใส่ไก่นวมเด็ดขาดไก่นวมมันมีความแข็งมันจะโง่มันจะช้ายังไงก็ช่างมันมีความแข็งมีกระดูก ไก่หนุ่มเราจะปวดและเจ็บแล้วมันจะพักนานครับมันจะไม่ค่อยกินข้าวนะครับ ปัญหาที่ตามมาหนักๆคือหน้าซีด นะ หน้าซีดนะครับรักษายากยาวเลยคราวนี้ไปยาวแล้วอีกอย่างหนึ่งก้อยจะหักเพราะพวกนี้มันแข็งมันจะดัน ดันแล้วไก่มันจะเอาก้อยเนี่ยจิกกับพรมสังเวียน ทำให้ปลายก้อยหักอันนี้ก็เจ็บนานเข้าไปอีกหรือไม่หักก็ช้ำช้ำนี่ยิ่งไปใหญ่เลยต้องขุดก้อยออกนะครับต้องเจาะออกนะครับ ปัญหาตามมาเยอะมากอ่าเพราะฉะนั้นไปหาไก่หนุ่มมา เราไม่มีเราไปชวนเพื่อนที่มันมีปั้มกัน นะครับอ่าก็คืออาทิตย์ที่สี่เนี่ยคือหนึ่งเดือนเต็มนี่แหละนะปั้มละหนึ่งอันคราวนี้ปั้มกลับมาหนึ่งอันนะครับ ก่อนจะเอาไก่ไปปั้ม หยุดออกกำลังกายทุกชนิดเอาไก่ไปปล่อยเล้าโล่งๆนะครับทางเหนือเขาเรียกเล้าถ่วงก็คือปล่อยให้มันเดินน่ะ ปล่อยให้มันดูอย่างเงี้ยสักสองวันนะครับสองวันไม่ทำอะไรเลย อ่าสองวันช่วงนี้ไม่ต้องกินยานะไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับยังไม่ต้องกินยายังไม่ต้องกินยานะครับ ส่วนมีคนเขาถามว่าไอ้พี่มันมีสูตรสิบสี่วันสูตรยี่สิบเอ็ดวันนะครับ คือไก่ถ้าจับใหม่ๆยังไงมันก็เอาไปตีไม่ได้ ไก่ที่เขาสิบสี่วันยี่สิบวันไก่พวกนี้คือพร้อมแล้ว ร่างกายพร้อมเนื้อหนังดีกระดูกมาแล้วครับ คือเข้าเลี้ยงคอร์สคอร์สสุดท้ายแล้วนะครับสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวัน เป็นไปไม่ได้ที่ไก่ใหม่ๆจับมาจากสวนแล้วคุณเลี้ยงสิบสี่วันแล้วออกตีบ่อนได้เป็นไปไม่ได้ครับ คุณต้องไปหล่อปูนซีเมนต์เอานะครับอย่างนั้นแข็งแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เออเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่ต้องไปเชื่อใครเลยนะครับบอกไว้เลยถ้าไก่จับมาใหม่ยังไงสิบสี่วันก็ยังไม่เป็นโลเป็นพายหรอกครับ ยืนสิบนาทียังสั่นเลยอ่า อ่ะเราพูดถึงตอนปั้ม อันหนึ่งอันเนี้ยคุณก็จะเริ่มเพราะไก่พวกนี้เราเคยเตะเทสแล้วมันต้องมีความแม่นอะไรไม่ต้องไปสนใจมันเราก็จะดูพัฒนาการการโยกย้ายตัวแต่พวกนี้จะยืนพรมไม่ค่อยเป็นนะครับจะจะ อุ้งตีนจะลงไม่ค่อยเต็มไม่เป็นไรคุณไม่ต้องห่วง จากนี้ปุ๊บคุณปั้มเสร็จแล้วหนึ่งอันเนี่ย คุณก็ เช็ดน้ำกระแดดแล้วใช้ยายาป้ายตาทาแผลมันจะหายเร็วนะครับเดี๋ยวเวลาผมจะมาให้ดูนะครับยาตัวนี้หายเร็วมาก แล้วก็แผลไม่ไม่เป็นขี้กากนะครับ อ่า ก็ทายาตัวนั้นเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำ อะไรทั่วไปนะครับอาจจะลงเบื้องนิดหน่อยเพราะเราเพิ่งปั้มเสร็จใหม่วันสองวันแรกก็ลงเบื้องไปก่อน สูตรของผมจะไม่ลงเบื้องทุกวันนะครับเพราะว่าผมเล่นไก่พม่าทางเหนือเขาจะเลี้ยงบินนะครับเขาไม่เลี้ยงเนื้อหนังนะครับ อ่า คุณก็นาบเบื้องไปสักประมาณ สองสาม วันพอหายเคี้ยวหน้าอกหายช้ำแล้วก็ เลี้ยงไปอย่างเงี้ยไปนะครับส่วนมากผมจะปั้มวันอังคารไก่นะครับ จันทร์หรืออังคารจะดีนะครับเพราะว่ามันจะไกลเสาร์อาทิตย์เพราะไก่ส่วนมากเราจะตีเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือหลังจากที่เรา ปั้ม เสร็จรูปนาบนวดอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็คราวนี้ก็จะเริ่มกินยาคอร์สแรกยาคอร์สแรกของผมนะครับบอกไว้เลย ยาคอร์สแรกของผม หนึ่ง Super Five Star ฝาฟ้าของกุสุมานะครับ เอ สิบแปด ของลำปำขวดเขียวๆนะครับ อ่า แล้วก็ ไก่ทองนะครับไก่ทอง แต่ถ้าไก่ไข่อ้วนไม่ต้องกินนะตัวเนี้ย มันมันทำให้ไก่อ้วนกินข้าวดีนะครับอ่าไก่ทองเนาะแล้วก็ยากำลังที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับสูตรโบราณนะครับปลากั้งอีบึ้งอะไรของผมนั่นแหละ อ่านะครับแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรนี่สามวันเม็ดสามเม็ดสามวันเม็ด ไก่จะได้ไม่ป่วยนะครับสุขภาพดีนะครับแล้วก็กล้วย มะเขือเทศ ตับดองน้ำผึ้งอย่าเอาเนื้อไปให้ไก่กิน ไก่ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อไก่เป็นสัตว์กินพืช เอาเนื้อให้กินจะย่อยยากนะครับให้กินปลาหรือไม่ก็ตับมันจะย่อยง่ายดองน้ำผึ้งเพื่อเก็บรักษาได้นานที่สุดนะครับ อ่าบอระเพ็ดไม่ต้อง ผมอยู่ในยากำลังเรียบร้อยแล้วบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งนี่ให้กินมากไม่ได้นะครับปีกกรอบนะครับปีกกรอบนี่จริงๆนี่คือปีกกรอบเลยไม่ได้ กล้วยแช่น้ำผึ้งได้ถ้าเกิดว่า อยู่อยู่บางฤดูกล้วยไม่ค่อยมีนะครับตากแดดแล้วก็แช่น้ำผึ้งไว้ได้อ่า นี่คือตัวยาที่แนะนำนะครับก็กินอย่างเงี้ยทุกวัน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 พอวันอังคารคุณก็เอามันปั้มอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมไก่กระดูกเข้ากันอายุเท่ากันอะไรเท่ากัน ปั้มเหมือนเดิมนะครับแต่ครั้งที่สองเนี่ยมันจะไม่บินเหมือนครั้งแรกนะบอกไว้ก่อนนะไก่มันจะเริ่มตึงเริ่มยึดไม่ไม่ต้องไปสนใจมันครั้งที่สอง แล้วอีกที่ก็ครั้งที่สามละ ครั้งที่สามเนี่ยไก่จะบินดีตีดีแล้วอ่าเริ่มดีแล้วเราก็ออกกำลังกายโดยการ นะครับจากครั้งที่สามขึ้นไปเนี่ย ที่จริงอ่ะตั้งแต่ครั้งที่สองเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหมายถึงว่าไก่ใครที่ว่าดูแล้วกำลังดีครั้งที่สองก็ได้ คุณต้องบินหลุมแล้วนะครับ อ่าการออกกำลังกายเช้ามานะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่เลี้ยงปั้มมาแรกเสร็จแล้วเนี่ยเข้าสู่เลี้ยงเช้ามาเลยนะของผมนะเช้ามาโดดยางยี่สิบนะครับโดดยางยี่สิบอ่า ยังไม่ต้องกินข้าวยังไม่ต้องกินข้าวนะครับไก่ผมยังไม่ต้องกินข้าว โดดยางยี่สิบนะครับเสร็จปุ๊บป้อนยาอาบน้ำกาแดดนะครับกาแดดเช้าดีที่สุด ไก่กาดแดดเช้าจะดีที่สุดนะครับ ด้วยการอาบน้ำยานะครับอาบน้ำยาฟังไว้นะอาบน้ำยาเดี๋ยวน้ำยาผมจะมาบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับอาบน้ำยากาแดดกาแดดเสร็จปุ๊บประมาณสักเก้าโมงสิบโมงไก่เริ่มแห้งเริ่มหอบแค่อ้าปากพม่าแค่อ้าปากพอ ออกออกไม่ต้องออกออกอ้าปากแบบเริ่มหอบละขนแห้งหมดละเก็บเข้าร่มเก็บเข้าร่มสิบนาทีเอาน้ำให้กินอย่าเพิ่งเอาน้ำให้กินนะเดี๋ยวไก่จะโพกในนะครับ รอสิบนาทีเอาน้ำให้มันกินพอมันกินน้ำเสร็จเอาข้าวให้มันกินก็ประมาณก็จะอยู่ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง พอกินข้าวเสร็จก็พักสักแป๊บหนึ่งเนี่ยสักประมาณชั่วโมงนึง เนาะให้มันย่อยมันเดินอะไรไปเอาผักเอาอะไรให้มันกินนะครับอ่าก็คือ คือผักปลอดสารพิษของผมนี่ก็จะเป็นอ่าใบกระถินนะลูดให้มันกินนะครับหนึ่งก็ปลอดสารเนาะหลายอย่างนะครับหรือไม่ก็ คุณไปกาดแดดบนหญ้าเลย สำหรับคนมีสนามหญ้านะ แต่ต้องดูนะว่าพ่นยาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องดูนะครับต้องดู หลังจากนั้นนะครับกินข้าวอะไรคือเดินเสร็จสักชั่วโมงเนี่ยเอาปล่อย ลู่วิ่งนะครับพม่าอย่าเอาวิ่งสุ่ม เพราะอะไรรู้ไหมพม่าเนี่ยมันจะวิ่งสุ่มอยู่แป๊บเดียวไม่เหมือนไก่ไทย และสักแป๊บมันจะไปโดดอยู่บนหลังหลังสุ่มแล้วมันก็ไม่ทำอะไรละยืนตบปีกไปตบมือมาเราก็จะไม่ได้อะไรเลย การเลี้ยงพม่าต้องเวียงวิ่งลู่นะครับลู่ของผมนี่ก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบ นะครับกว้างแปดสิบสูงเก้าสิบนะครับ มันเป็นเศษเหล็กผมบอกไว้เลยนะครับมันเป็นเศษเหล็กมันก็เลยออกมาเป็นแนวๆนั้นนะครับถ้าเป็นจริงๆก็น่าจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ กว้างเมตรหนึ่งสูงเมตรหนึ่งอ่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยโอเคแต่ผมมันเป็นเศษเหล็กมันก็เลยออกมาเป็นแนวนั้นนะครับ นั่นแหละแล้วปล่อยสองตัววิ่งคู่กันมันวิ่งมันจะวิ่งของมันอย่างนั้นนะครับพม่าจะชอบแนวนั้นพม่าจะไม่ชอบวิ่งสุ่มแต่ถ้าเลี้ยงไก่ไทยต้องวิ่งสุ่มนะจำไว้ คราวนี้เราปล่อยให้มันวิ่งวิ่งสักชั่วโมงประมาณเที่ยงเนี่ยเราพักกินข้าวแล้วช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงเนี่ยเริ่มเอาบินหลุมนะจำไว้นะบินหลุมเราบินอย่างละยี่สิบนะครับตอนเช้าตอนกลางวันเริ่มบินหลุมบินหลุมก็คือกระโดดหลุมคือบินขึ้นนั่นแหละบินในกล่องหลุมนะครับ อ่าทุกคนก็รู้จักกระเดียเนาะบินอีกยี่สิบบินยี่สิบเสร็จปุ๊บ อาบน้ำกาดแดดแต่การอาบน้ำกาดแดดกลางวันจะเป็นการอาบน้ำ เย็น น้ำ เปล่าน้ำสะอาดนะครับ คายน้ำยาที่เราอาบตอนเช้าออก อ่าทำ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 เสร็จปุ๊บก็กาดแดดเหมือนเดิม กลับมาก็ย้อนคอเตรียมเก็บเตรียมกินข้าวเย็นได้แล้วก็คือทำอยู่แค่นั้นอย่าไปทำเยอะเพราะว่าทำเยอะแข็งเกินมันจะ มันจะทำให้ไก่ตึง ไก่กระด้างไม่ยอมบินพม่าไม่บินก็ไม่มีประโยชน์นะครับเหมือนไก่ไทยไม่มีเชิงนะครับ อ่าแล้วเราก็รอขนแห้งเสร็จก็ประมาณสามโมง สามโมงก็เก็บมาเข้าร่มสิบนาทีค่อยเอาน้ำให้กิน ก็หลังจากนั้นก็ ก็เริ่มสี่โมงอะไรก็เก็บเข้า กวาดขี้อะไรก็เก็บเข้า เตรียมกินข้าวเย็นแล้วก็เตรียมกางมุ้งได้เลยนะครับนี่ก็มุ้งนอนก็ช่องหกโมงห้าโมงหกโมงตอนนี้ก็ค่ำละ ก็เตรียมกางมุ้งนอนได้เลยนะครับ อ่ะ เราผ่านไปปั๊มหนึ่งปั๊มสองปั๊มสามการเลี้ยงเหมือนเดียวกันเหมือนกัน ขึ้นมาครั้งที่สี่อาทิตย์ที่สี่ ไก่คุณต้องลงสองนวมแล้วนะ วันอังคารปุ๊บจับลงสองนวมนะครับสองนวมผ่าน สองนวมผ่านปุ๊บ ไก่เคยเดินสองอันมาละ เราก็ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมสี่นะอาทิตย์ที่ห้า ถอนแข้งมัน ไม่ต้องเต็มอันนะครับอาทิตย์ อังคารที่ห้า นะครับ ก็สักสิบนาทีดูว่ามันบินดีหรือเปล่าถ้ามันบินดีปะปะปะคุณก็พอเลยสักห้านาทีก็ได้ อันนี้คือมัดไก่นวมให้มันเตะนะครับมัดมัดไก่นวมเลยไก่นวมพันหนา สวมปากให้ไอ้นี่เตะไอ้นี่ก็พันด้วยเพื่อไม่ให้ไก่นวมเสีย พันด้วยแต่ปากไม่ต้องพัน ปล่อยมันเตะเตะไก่มันจะบินให้เห็นนะครับภายในห้านาทีบินปั๊บปั๊บปั๊บอ่าแสดงว่าคุณมาถูกทางละ ห้านาทีพอเดี๋ยวไก่ขัด อ่าจากอังคารที่ห้า ก็จะเป็นพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์นั้นคุณเอาไปไล่อันได้เลยสามอัน ได้เลยแน่นอนครับห้าอาทิตย์ คุณไล่อันสามอันได้ครับ จะชนะหรือแพ้อยู่ที่ว่าคุณเจอคู่ต่อสู้ยังไง คุณเจอสู้คู่ต่อสู้ที่เกรดเดียวกันแต่น้ำเลี้ยงคุณดีกว่าคุณมีสิทธิชนะสูงกว่า เจอคู่ต่อสู้ที่ด้อยกว่า น้ำเลี้ยงคุณมาดีแล้วยังไงคุณก็ชนะ แต่ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่ เก่งมากๆแล้วคุณแพ้แพ้เพราะเขาเก่งเหลือเกิน จับก็ไม่ได้ เตะใส่เตะยังทียังคมยังแม่นอยู่ที่เขาหมดเนี่ย ดูสู้ไม่ไหวจับ จับเลยเราแพ้เก่งเราเราไม่ต้องกลัวเราไม่เสียศักดิ์ศรี แต่แพ้เพราะน้ำเลี้ยงไม่ดีบินไม่ขึ้นเนี่ยอายเขานะครับแต่แพ้เพราะว่า เอ่อ สู้เก่งเขาไม่ได้ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอายจับ จับเลยแล้วก็มาเลี้ยงตามสูตรเหมือนเดิมเลี้ยงอยู่แค่นั้นนะครับพม่า นะครับ อย่าไปเลี้ยงมันเยอะ อ่า อี พี นี้สอนแค่นี้ก่อนนะครับสอนการทำไก่ใหม่เลี้ยง แล้วก็เคล็ดลับเลยท่านไหนไม่เข้าใจก็กลับมาดู กลับมาดูนะครับกลับมาดูกลับมาดูย้อนดูย้อนดูไปดูมานะครับ ถ้าว่าท่านไม่เห็นด้วยกับผมก็ไม่เป็นไรของผมนี่คือผมเป็นแนวทางที่ผม ใช้ชนอยู่แล้วนะครับอาทิตย์นี้ผมมีชนด้วยนะครับ ติดมาจำมาแล้วหนึ่งคู่เดี๋ยวดูผมนะไก่ใหม่เปิดไฟเลี้ยงแบบนี้เลยห้าอาทิตย์พอดีเลยนะครับ อ่าเป็นไก่สีเทานะครับยังไม่มีชื่อ <laughs> ยังไม่มีชื่อเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อมันนะครับจะไปไล่อัน สามอัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทข้างละ ห้าพันห้าร้อย นะครับอ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากกับ อี พี ที่สองนะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับไม่จำเป็นต้อง มากมายเป็นล้านซับหรอกแต่ขอให้เอาความรู้ของผมเนี่ยไปไปลองทดลองลองใช้บ้างแล้วแค่บอกว่าขอบคุณครับถ้ามันดีขึ้นถ้ามันไม่ดีตรงไหนก็ติเตือนได้ผมไม่ได้ว่านะครับ อ่าแล้ว อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรคอยมาลุ้นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าความเหมาะสมของน้ำยาอาบน้ำไก่มันควรจะมาหรือยังนะครับน่าจะเป็น ยาอาบน้ำไก่ยากำลังอะไรเนี้ยน่าจะถัดถัดมาละเพราะว่า เราก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นอาจจะเป็นการ เลี้ยงไก่แบบซื้อชนะจากบ่อนอะไรอย่างเงี้ยมานะ อี พี สามนะ อี พี สี่ถึงจะขึ้นน้ำยาอาบไก่นะครับ สำหรับ อี พี ที่สอง อี พี นี้กราบขอบคุณมากครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ